ผัวคะทำใบขับขี่ระหว่างประเทศเสร็จแล้ว คุณจะได้สามารถพาฉันไปขี่ได้ที่ต่างประเทศเพราะเราจะไปญี่ปุ่นกัน
ดีจ้า
พร้อมขี่ไหม
พร้อมจ้า
พร้อมนะ
ต่อให้เมียฉันเป็นรถบรรทุกฉันก็จะขี่
กูไม่ได้ผอมลงเลยเหรอ ตอนนี้เราก็อ้อนผัวสำเร็จสวนจตุจักรเนี่ยแหละ เมื่อวานทะเลาะอยู่กับใครรู้ปะ
ใคร
ลูกสาวยายแพรรี่ ฉันเห็นน้ำในสระมันขุ่นแพรรี่คะรบกวนด้วยค่ะ เปลี่ยนน้ำปลาบ้างน้ำขุ่นหมดแล้วค่ะ อีแพรรี่ตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมแม่คะขุดบ่อปลาเลยค่ะ ขุดบ่อทำไมอ่ะก็ขุดบ่อไปเลยค่ะ น้ำไม่ต้องเปลี่ยนออกซิเจนไม่ต้องใส่ค่ะ ประหยัดกว่าเยอะค่ะ เออหายมันก็จริงของมันว่ะน่ารักแล้วเนี่ยตัวนี้เชื่องแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะดีจ้าตกใจกระเทยแล้วหนึ่ง
สถานที่แห่งนี้คือสวรรค์ของเมียนรกของผัว
มันก็เรื่องของมึงค่ะกูจะซื้อก็คือกูจะซื้อค่ะ
ฉันไปเดินเที่ยวงานของฉันเนี่ยเธอยังหน้าบูดหน้าบึ้งตูดบิดตูดงอ
คนสวยก็ก็ต้องตูดบิดตูดงอตีเดินสะบัดสะโพกเนี่ยถ้างั้นมีทำไมวะคะตูดเนี่ยจะผอมทำไมให้มีเอวมีสะโพก
เรียนท่านผู้บริหารตลาดปลาจตุจักรนะครับแนะนำให้ออกนโยบายจำกัดวงเงินคนบ้าที่ตลาดแห่งนี้ให้ซื้อในจำนวนจำกัดครับจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนชาวบ้าน
มึงคะบอกไปเขาก็ไม่ฟังแล้วค่ะช่องไร้สาระอย่างกูเนี่ยเออสงสารก็บ้างเศรษฐกิจไม่เดินแล้วมึงเราก็มาซื้อร้านนี้ประจำมีปลาสวยๆค่อนข้างเยอะนะคะเพราะเขาทำฟาร์มเองนะครับ
นี่คือร้านปลาคาร์ฟแต่บูชาไก่
แบบนั้นก็ได้เหรอปลาชอบกินไก่ย่างก็เลยบูชาไก่เจริญรุ่งเรืองขันทุกเช้าคุณวิทย์
เออ อะไรโอ้อะไรจ๊ะ
มึงพูดกับกูดีๆเมียที่เคารพทำตามคำสั่งเมียไม่ดื้อ
อะฮะ
ไม่ซน
เออ
ไม่
<laughs> โอเค
ไม่ห้าม
อะไรนะเมียอยากไปวิ่งที่สวนจตุจักรเหรอจ๊ะไปสิ
ตักไว้แล้วก็ไม่เอากูก็น่ายืนรอจนเหงื่อแตกเปียกมาแล้วเนี่ยมีคนจองไว้แล้วมันก็หายไปเลย
ไปขอเทพเจ้าไก่สิ
ก็นี่ไงได้แล้วเขาบอกว่าไปซื้อร้านนู้นแล้วอย่าให้กูเจอตัวนะ
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วตอนที่ผมโซเดมาคอมกับ MadamPam ครั้งแรกผมกลัวติดคุกมากข้อหาพรากผู้เยาว์
แต่ตอนนี้มึงโดนข้อหาพรากผู้เฒ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอจ๊ะอืมแต่ถ้าตอนนั้นผมยอมโดนติดคุกป่านนี้ก็พ้นโทษแล้วครับ
ค่ะ กูขอสาปให้ไข่มึงไม่แข็ง
เอาไปทำของเขาพังอีกเออ
ฮะ
ทำไมมันไม่เท่ากันน่ะ
ถ้าเกิดว่าวันไหนอยากขายสามตัวพันก็ได้ วันนี้ขายตัวละร้อยพอ
แล้วพอขึ้นรถก็หมดสภาพหลับทิ้งผัวให้ผจญอยู่ตามลำพัง
ถึงบ้านปุ๊บก็ต้องปล่อยปลากักโรคของเราเพราะว่าถ้ามันตายจะตายยกฝูงนะคะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ตุยเลยค่ะแล้วน้องก็โตฉ่ำเลย อาหารสูตรพิเศษค่ะเดี๋ยวดูนะ <laughs> ตัดภาพมาทางนี้ ยังไม่ทันได้ให้เลยหิวจัด หิวขนาดนั้นเลยเหรอโลกปลาตอมบี้ขอให้เรามีความสุขและอย่าเดือดร้อนใครแค่นั้นเป็นพอถามว่า MadamPam คะเมื่อไหร่จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองขายหวังไปเถอะค่ะไม่ทำค่ะเหนื่อย
เชิญสนุกคนเดียวให้ตามสบายเลยผัวไม่ช่วยหรอก เฮ้ยบอนุ่น